ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 8 กันยายน พศ 2567กับสวัสดี FC ทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมคลิปของทางช่องเฮาครับสำหรับ เช้านี้ก็เดินทาง มาส่งวัวให้ FC ทางอำเภอพะยัคฆ์ครับมีแตลูกผสมบีมาเตอร์ลูกผสมเลงามๆเลยครับ นี่ครับคุณแม่ก็เจ๊งเลี้ยงวัวทั้งหมดจากโตครับแม่สอบถามนะที่ลง YouTube ให้
นี่11 10โต
10 โตผู้เดียวบอกครับแม่
บ่กับตาล่ะล่ะ
อ๋อครับตาให้สอบถามเนี่ยพ่อซื้ออยู่นะครับแม่เอาจากความจริงใจของแม่ครับ
เออก็พ่อ
ราคา16,000นี่พ่อซื้ออยู่แม่นบ่
พ่อซื้ออยู่
นี่ได้ทองแก่พร้อมครับ
สมัยว่ามัน นี่เนาะสมัยว่าแพงก็บ่ได้
เออสมัยงัวแพงกับบ่ได้เนาะแม่ แล้วก็ประกันตำหนิให้ตรงเนี้ยพร้อมประกันทองพร้อมครับแม่ ส่งวัดของกันหยังก็จังเก็บเงิน ครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ เดี๋ยวพาชมลูกผสมเราครับอันนี้ตัวผมเอามาจากคอกผมครับ เป็นว่ายจิว ในคอกเราเป็นลูกผสม
บีมาเตอร์
บีฟมาสเตอร์ เล่แล้วก็
ทับง่ายบ่เจ้าว่า
บามัน มันก็แล้วแต่ เฮาเลี้ยงกับอายุงัวแหละครับแม่ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของงัว แต่ว่าเราก็มีแต่ตัวงามครับบีมาสเตอร์อันนี้ลูกผสมบามันเรา นี่มีแต่ตัวงามครับ ครับชื่นชมคุณแม่ครับงัวใหญ่10กว่าตัวเลี้ยงได้โอ้แน่นอนนี่หลี
นี่เพราะว่านี่หญ้าเนาะจัดการหญ้า
เนี่ยสมัยแพงเราซื้อมาตัวเดียวเท่าไหร่ก่อนแม่
52,000
52,000ครับนี่ครับ
นั่นตัวนั้น32,000อันนั้นน่ะ
ขออย่าไทยด้วยครับเนี่ย นั่นครับนี่ครับตัวกลางเนี่ยสมัยแพง52,000ครับพี่น้อง ตัวพุ่น30,000กว่า
32,000
32,000
ท้องแล้ว
แต่ว่าให้ลูกไม่ได้ตัวหนาๆครับนี่ครับ ฟาร์มทางประหยัดเขา เนี่ยของเขา ส่งจริงขายจริง
ฮัลโหล
ขายแบ่งปัน FC ผมครับนี่งามๆครับ
เพิ่นค่าอันแทะไทยอัน FC อยู่
ถ่าย YouTube อยู่ครับ <laughs> ผู้ซื้อก็อยู่กรุงเทพฯคนนี้ครับเพิ่นอยู่ไสครับแม่อยู่กรุงเทพบ่ครับ
กรุงเทพ
อืม ครับนี่ครับ
เนี่ยแต่มาแล้ว
แม่ว่าจิวเฮาลงคอกโดยปลอดภัย เอาครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ